การศึกษาคือความมั่นคงของประเทศ การศึกษาต้องสร้างให้คนไทยมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม มีงานทำ มีอาชีพ และเป็นพลเมืองดี โรงเรียนวัดแหลมฟ้าผ่า ตั้งอยู่เลขที่ สี่สิบสามทับหนึ่ง หมู่ หก ตำบลแหลมฟ้าผ่า อำเภอพระสมุทรเจดีย์ จังหวัดสมุทรปราการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสมุทรปราการเขตหนึ่ง สถานการณ์ยาเสพติดในปัจจุบันของประเทศไทย มีการแพร่ระบาดของยาเสพติดอย่างกว้างขวางและรุนแรง ในจังหวัดสมุทรปราการปัจจุบันพบว่า มีข่าวสารเกี่ยวกับผู้เสพยาเสพติด ได้ก่อความรุนแรง ก่อให้เกิดความเดือดร้อนกับผู้ที่เกี่ยวข้อง มีผลกระทบต่อร่างกาย ชีวิต และจิตใจ ซึ่งมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง จากการวิเคราะห์สภาพทั่วไปตามบริบทของโรงเรียนพบว่า มีแหล่งมั่วสุมอบายมุข โดยเฉพาะกระท่อมและกัญชาอยู่ในบริเวณใกล้เคียง ส่งผลให้นักเรียนเสี่ยงต่อการเสพ ซึ่งจะเกิดผลเสียต่อสุขภาพร่างกายพฤติกรรม โรงเรียนจึงได้จัดทำวิธีปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice นวัตกรรมเสริมสร้างพลังใจห่างไกลยาเสพติดและอบายมุข โดยใช้รูปแบบกิจกรรม Smart Model จากการวิเคราะห์สภาพทั่วไปตามบริบทของโรงเรียน ประชากรส่วนมากมีฐานะค่อนข้างยากจน ผู้ปกครองส่วนใหญ่ประกอบอาชีพรับจ้างและประมง เนื่องจากอยู่ใกล้โรงงานอุตสาหกรรม ใกล้คลองสรรพสามิตและอ่าวทะเล มีแหล่งมั่วสุมอบายมุข โดยเฉพาะกระท่อมและกัญชา อยู่ในบริเวณใกล้เคียง ส่งผลให้นักเรียนเสี่ยงต่อการเสพ ซึ่งจะเกิดผลเสียต่อสุขภาพร่างกาย เกิดพฤติกรรมลอกเลียนแบบ อีกทั้งการใช้ชีวิตที่ขาดวินัย และการใช้จ่ายที่ไม่สมเหตุสมผล ขาดทักษะกระบวนการคิด ซึ่งอาจนำไปสู่การกระทำที่เป็นการทุจริต ทั้งทางด้านกาย วาจา และใจ โรงเรียนจึงได้สร้างนวัตกรรม โดยใช้รูปแบบกิจกรรม Smart Model โดยมีวัตถุประสงค์และเป้าหมายการดำเนินงานดังนี้ เพื่อเป็นแนวทางการจัดการเรียนรู้ การสร้างภูมิคุ้มกันสารเสพติดเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต เพื่อจัดทำข้อมูลนักเรียนรายบุคคล มีการคัดกรองจำแนกกลุ่มนักเรียน และรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติดในระบบสารสนเทศ เพื่อให้สถานศึกษามีการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ ตามนโยบายในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อเป็นช่องทาง รับเรื่องร้องเรียนหรือข้อมูลข่าวสารปัญหายาเสพติด เพื่อพัฒนาการบริหารจัดการ โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขให้เป็นระบบอย่างต่อเนื่อง เป้าหมายเชิงปริมาณ นักเรียนโรงเรียนวัดแหลมฟ้าผ่า ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ถึงมัธยมศึกษาปีที่ สาม จำนวน สามร้อยสี่สิบเจ็ด คน ได้เข้าร่วมโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข เป้าหมายเชิงคุณภาพ นักเรียนมีภูมิคุ้มกันสารเสพติด ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์เชิงสร้างสรรค์ ได้รับการคัดกรองจำแนกกลุ่มนักเรียน ได้ใช้ประโยชน์ในการให้คำปรึกษา แนะนำแนวทางแก้ไขปัญหาจากคลินิกเสมารักษ์ได้อย่างเหมาะสม มีช่องทางรับเรื่องร้องเรียน หรือข้อมูลข่าวสารปัญหายาเสพติดและอบายมุขในรูปแบบต่างๆ ผู้บริหาร ครู นักเรียน มีส่วนร่วมในการพัฒนาการบริหารจัดการ โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขอย่างเป็นระบบ ส่งผลให้โรงเรียนมีเครือข่ายที่เข้มแข็งในการร่วมมือป้องกัน ส่งเสริมสุขภาพกาย ใจ ปลอดภัยจากยาเสพติดและอบายมุขทุกชนิด โดยมีขั้นตอนการดำเนินงานด้วยวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ พี ประชุมวางแผนศึกษาบริบทความเสี่ยงสภาพปัญหาของนักเรียน แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน ประสานความร่วมมือเครือข่ายร่วมวางแผนงานกิจกรรม ดี สร้างภาคีเครือข่ายความร่วมมือ ทำบันทึกข้อตกลงร่วมกันในการดำเนินงาน จัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหา ร่วมกับภาคีเครือข่าย ดำเนินการป้องกันและแก้ไขอย่างต่อเนื่อง ทุกฝ่ายร่วมกันพัฒนา แลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง สี่ ประเมินผลการดำเนินงานตามข้อตกลงความร่วมมือระหว่างเครือข่ายโรงเรียน ติดตามนิเทศกิจกรรม โครงการเชิงสร้างสรรค์ เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดและอบายมุข จัดทำรายงานการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข เอ ประชุมกรรมการเพื่อรวบรวมปัญหา เพื่อพัฒนาหาแนวทางปรับปรุงและพัฒนา ชื่นชมสร้างขวัญกำลังใจให้กับนักเรียนที่ได้เข้าร่วมกิจกรรม โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยใช้รูปแบบกิจกรรม Smart Model ดังนี้ S Sport กิจกรรมสร้างสรรค์ทางด้านกีฬาได้แก่ กิจกรรมกีฬาเปตอง กิจกรรมกีฬาฟุตซอล ปิงปอง แบดมินตัน แชร์บอล วอลเลย์บอล บาสเกตบอล กิจกรรมกีฬาสี และชุมนุมกีฬา M Music กิจกรรมสร้างสรรค์ทางด้านดนตรี ได้แก่ ชุมนุมวงดนตรีไทย ชุมนุมวงดนตรีสากล ชุมนุมกลองยาว ชุมนุมเด็กรักไทย A Arts กิจกรรมสร้างสรรค์ทางด้านศิลปะ ได้แก่ กิจกรรมภาพปัดติดจากวัสดุธรรมชาติ กิจกรรมวาดภาพ กิจกรรมการปั้น ชุมนุมศิลป์สร้างสรรค์ ชุมนุมกระดาษแปลงร่าง R Relax ความผ่อนคลาย นักเรียนใช้กิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ทางด้านกีฬา ดนตรี และศิลปะให้เกิดประโยชน์ ในการผ่อนคลายความตึงเครียด เป็นช่วงเวลาแห่งการค้นหา ค้นพบตนเอง เห็นคุณค่าในตนเอง และใช้เวลาว่างในการทำกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ที่ตนเองชื่นชอบ T Trainer เป็นแบบอย่างและแนะนำผู้อื่นได้ นักเรียนประสบความสำเร็จในการค้นพบตนเอง ฝึกฝนจนเกิดความชำนาญ มีผลงานที่ภาคภูมิใจ จนสามารถเป็นแบบอย่างให้กับผู้อื่น ตลอดจนการให้คำแนะนำที่ถูกต้องเหมาะสมแก่ผู้อื่น ในการใช้เวลาว่าง ในการร่วมกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ หลีกเลี่ยงความเสี่ยงกับการยุ่งเกี่ยวยาเสพติดและอบายมุข จากการใช้รูปแบบกิจกรรม Smart Model ส่งผลให้ นักเรียนได้รับการพัฒนาส่งเสริมความสามารถ ทางด้านกีฬา ดนตรี ศิลปะมากยิ่งขึ้น และปลอดจากยาเสพติดและอบายมุข ผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษา เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางการศึกษา ส่งเสริมการทำงานเป็นทีม และค้นหาแนวทางการแก้ไขปัญหาร่วมกัน โรงเรียนได้พัฒนาห้องเรียนสีขาวที่สมบูรณ์ นำไปสู่ความสำเร็จของการเป็นสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ชุมชนเกิดความไว้วางใจ และยินดีส่งบุตรหลานเข้าศึกษา ช่วยเป็นหูเป็นตา สอดส่องดูแลความปลอดภัย ส่งข้อมูลแจ้งเหตุ ส่งผลให้เกิดรั้วน้ำใจอีกชั้นหนึ่งของสถานศึกษา การเผยแพร่การได้รับการยอมรับรางวัลที่ได้รับ เผยแพร่ผลงานผ่านวารสารโอเบกไลน์ เฟซบุ๊ก ยูทูบ และผ่านทางเว็บไซต์ของโรงเรียนวัดแหลมฟ้าผ่า โรงเรียนเข้าร่วมการจัดแสดงผลงานตามนโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานด้านโอกาส เนื่องในโอกาสวันครูครั้งที่ หกสิบเจ็ด ผู้บริหารและครูได้รับเชิญเป็นวิทยากรฝึกอบรม โครงการลูกเสือจิตอาสาพระราชทานในสถานศึกษา ให้กับนักเรียนโรงเรียนวัดไตรมิตรวราราม ครูได้รับเชิญเป็นวิทยากรฝึกอบรม โครงการเสริมสร้างทักษะกีฬาเซปักตะกร้อ ให้กับนักเรียนโรงเรียนคลองสองพี่น้องใจดีอุปถัมภ์ นักเรียนวงดุริยางค์โรงเรียนวัดแหลมฟ้าผ่า เข้าร่วมขบวนพาเหรด และพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาภายใน ต้านภัยยาเสพติด พระสมุทรเจดีย์เกม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห หกสิบห้า โรงเรียนได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับเพชร โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นักเรียนโรงเรียนวัดแหลมฟ้าผ่า มีการประเมินผลการดำเนินงาน โครงการห้องเรียนสีขาวประจำเดือนระดับดีเด่นทุกชั้นเรียน โรงเรียนผู้บริหารและครูได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนได้รับการรับรองคุณภาพโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับสามดาว ตามกิจกรรมโรงเรียนดีต้องมีที่ยืน ผู้บริหารได้รับรางวัลครูดีไม่มีอบายมุขประเภทผู้บริหารสถานศึกษา รุ่น สิบเอ็ด ระดับประเทศ เนื่องในวันครูโลก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง ชนะเลิศ กิจกรรม การประกวดการร้องเพลงไทยลูกทุ่ง ประเภทนักเรียนออทิสติก ระดับชั้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ เจ็ดสิบ นักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง กิจกรรมการแข่งขันสร้างสรรค์ภาพด้วยการปัดติดระดับชั้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ เจ็ดสิบ นักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน กิจกรรมการแข่งขันประดิษฐ์กระทงดอกไม้ธูปเทียนแพ ระดับชั้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ เจ็ดสิบ จากการใช้รูปแบบการดำเนินงาน Smart Model ทำให้นักเรียนทุกคนค้นพบตนเอง ฝึกฝนในสิ่งที่ตนเองถนัด จนมีผลงานที่ภาคภูมิใจ เห็นคุณค่าในตนเอง สามารถเป็นแบบอย่างให้กับผู้อื่น ตลอดจนการให้คำแนะนำแก่ผู้อื่น ในการใช้เวลาว่าง ร่วมกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ รวมไปถึงนักเรียนมีทักษะชีวิต รู้จักคิด แก้ปัญหา ดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างปลอดภัยและมีความสุข ภายใต้วิสัยทัศน์โรงเรียนสีขาวที่ว่า ลฟผ ต่อต้านยาเสพติด พิชิตภัยอบายมุข สร้างสุขอย่างสร้างสรรค์ ผ่านกิจกรรม To be Number One สานสัมพันธ์ความกลมเกลียว โรงเรียนวัดแหลมฟ้าผ่า ขอขอบพระคุณ